ค่ะที่นี่หลังจากที่มีการโหวตนะคะนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดนะคะซึ่งที่ประชุมเพิ่นก็ได้มีมติสามร้อยสิบเก้าเสียงนะคะให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดนะคะแล้วที่นี่ในมุมมองของพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานที่อุบลราชธานีเมื่อมีนายกคนใหม่แบบนี้มาแล้วนะคะเพิ่นอยากให้นายกมาพัฒนาเรื่องหยังแน่มาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเรื่องใดแน่โดยเฉพาะหลายๆคนก็สะท้อนเรื่องของโครงการที่ทางพรรคได้มีการนำเสนอไว้นะคะว่าจะมีการได้โครงการนั้นต่อเนื่องกันไปบ่นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนค่ะ
อยากฝากฝากถึงท่านนายกเรื่องเศรษฐกิจเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็เรื่องเงินให้เดินสะพัดด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยประชาชนด้วยค่ะ เรื่องปากเรื่องท้องนะคะ
อยากให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับให้เป็นประชาธิปไตย แล้วก็เรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับ ตอนนี้ก็คงจะเป็นเงินดิจิตอลครับที่ที่พี่น้องประชาชนทุกคนรออยู่ครับ อยากให้นายกคนใหม่นะครับ พัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองเท่าเทียมนานาประเทศครับ และก็ซื่อสัตย์สุจริต
ผมอยากจะได้คนที่รักประเทศไทยของเราสุดหัวใจหมดใจอย่างแท้จริง ใส่ให้สุด แล้วหยุดที่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติของประเทศไทยอย่างแท้จริง รัฐบาลชุดก่อนนะครับได้ทำไว้แล้วตั้งธงไว้แล้วดีแล้ว น่าจะไปต่อได้ น่าจะดีแล้วก็มีประโยชน์กับประชาชนคนไทยกับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ก็อยากจะให้สานต่อนะครับก็อยากจะให้สานต่อให้คงไว้
รับฟังปัญหาของนักศึกษาด้านการศึกษาแบบอาจจะลองแบบเข้ามาสอบถามหรือแบบรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษาว่าเออการศึกษาตอนนี้เป็นยังไงต้องการส่วนไหนแบบส่วนไหนยังไม่ได้พัฒนาดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะก็แบบอยากให้พัฒนาตรงนั้นดีขึ้นให้มากกว่าเดิม
อยากให้พัฒนาประเทศแล้วก็ด้านการค้าแล้วก็การศึกษาให้มากขึ้นค่ะ
ก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชนให้มากขึ้นนะคะเวลาประชาชนแบบติชมอะไรก็แบบนำไปปรับปรุงปรับใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เงินดิจิตอลค่ะ ค่ะประชาชนเรียกร้องเหลือเกิน อยากได้เงินดิจิตอลต่อ
ช่วงนี้ก็แบบหลายๆคนกังวลว่าแบบเออมันจะเกิดขึ้นได้อีกหรือเปล่าเพราะว่านายกคนที่แบบพูดเรื่องเอ่อนโยบายตัวนี้ไว้ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นต่อแล้วก็กังวลอยู่ว่าแบบจะมีใครมาสานต่อก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบอยากให้นายกแบบคนใหม่เข้ามาสานต่อตรงนี้แบบให้สำเร็จขึ้นค่ะให้สำเร็จให้ดีกว่าเดิมแบบอ่าอาจจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากอะไรประมาณนี้ก็จะแบบอยากให้มาสานต่อให้แบบไม่ยุ่งยากแล้วก็ทำให้ง่ายขึ้นค่ะให้ทุกคนเข้าถึงได้ด้วย